สวัสดีครับ นี่คือ insight News สุดปัง BLACKPINK ไอดอล K-Pop ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ทุบสถิติประวัติศาสตร์ ประกาศศักดาสนั่นโลก วันเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วเหลือเกินเผลอแป๊บเดียว ก็ข้ามผ่านจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันแล้ว แต่บอกเลยว่าวงการบันเทิง มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ต่างก็มีมากันทั้งหมด รวมไปถึงวงการบันเทิงเกาหลี อย่างวงการเพลง K-Pop ที่ปีนี้บอกเลยว่าร้อนแรงและฮอตไม่แพ้ปีไหนๆ มีทั้งข่าวเศร้า ข่าวน่ายินดีมากมาย ซึ่งบอกเลยว่าวงการ K-Pop ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ทั่วโลกต่างพากันให้ความสนใจ และมีเหล่าแฟนคลับอยู่ทั่วทุกมุมโลก ก่อนที่จะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างจริงจังและจริงใจ เรามาสรุปความปังของวงการ K-Pop ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมากับเรื่องราวที่สุดจนทุบประวัติศาสตร์ วงเกิร์ลกรุ๊ปสุดโด่งดังระดับโลกอย่าง BLACKPINK ที่มีสมาชิกประกอบไปด้วย jisoo jennie rosé และลิซ่า ในปีนี้พวกเธอก็ยังคงทุบสถิติกันอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มจากคอนเสิร์ต Born Pink World Tour ที่ทำให้พวกเธอขึ้นแท่นเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ทำรายได้จากคอนเสิร์ตค่ำคืนหนึ่งสูงสุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นการโชว์แสดงที่ประเทศเม็กซิโก ซึ่งจัดขึ้นณ โฟโรโซสเตเดียม ที่จุคนได้ทั้งหมด หกหมื่นห้าพัน คน ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน ทำรายได้จากคอนเสิร์ตดังกล่าวได้คืนละ เก้าจุดเก้าแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมทั้งหมดเป็น สิบเก้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์ หรือราว หกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท นอกจากนี้พวกเธอยังเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีรายได้จากการทัวร์สูงสุดอีกด้วย คำนวณจากทาง Touring Data ที่ได้รายงานว่า BLACKPINK เป็นศิลปินหญิงวงแรกที่ทำรายได้จากทัวร์คอนเสิร์ตเกิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ ในเอเชียกับ Born Pink World Tour ซึ่งตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ล้านดอลลาร์ จาก ยี่สิบสอง โชว์ จากทั้งหมด ยี่สิบแปด โชว์ ที่ยังไม่รวม Born Pink World Tour Encore อีก หก รอบ ซึ่งแซงหน้าแชมป์เก่าอย่างวง Spice Girls ได้สำเร็จ ทั้งนี้พวกเธอยังขึ้นแท่นเป็นศิลปิน K-Pop กลุ่มแรกที่ได้ขึ้นเล่นเป็น headline เทศกาลดนตรีระดับโลกอย่างโคเชล่าอีกด้วย และยังเป็นศิลปิน K-Pop วงแรกในประวัติศาสตร์ ที่ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรวรรดิบริติช ซึ่งชั้น Member of the Most Excellent Order of the British Empire เอ็ม บี อี สมเด็จพระเจ้าชาที่สาม แห่งสหราชอาณาจักร เพื่อยกย่องบทบาทในฐานะผู้สนับสนุนคอป ยี่สิบ หก สำหรับการประชุมสุดยอดสภาพอากาศของสหประชาชาติที่จัดขึ้นที่เมืองกลาสโกว์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่ลิซ่าและลิสามโนบาล สมาชิกคนไทยคนเดียวในวง ก็ได้ถูก Guinness World Record ยกย่องให้เธอเป็นศิลปิน K-pop ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม และในประวัติศาสตร์เป็นสถิติที่ เก้า ที่ถูกจารึกลงบนหนังสือบันทึกของโลก นอกจากนี้ลิซ่าก็ยังได้รับการบันทึกว่ามีผู้ติดตามมากที่สุดบน อินสตาแกรม สำหรับศิลปิน K-pop ซึ่งตอนนี้ก็มีผู้ติดตามทะลุกว่า หนึ่งร้อย ล้านผู้ติดตามแล้ว อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เธอก็ได้ทุบสถิติมาแล้วแบบนับไม่ถ้วน ส่งให้ทาง Guinness World Record เคยออกมาประกาศว่าลิซ่าเป็นศิลปินหญิง K-pop ที่ประสบความสำเร็จทุบสถิติถึง เจ็ด รายการด้วยกัน เป็นอย่างไรบ้างสำหรับวงการ K-pop ในปีนี้ บอกเลยว่าฮอตและร้อนแรงไม่แพ้ปีไหนๆเลย ซึ่งแต่ละสถิติที่ทุบและทำลายกันลงไปนั้น มีแต่ยอดสูงๆกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าปีหน้าเรามาลุ้นกันต่ออีกว่า ศิลปินที่เราชื่นชอบ และเชียร์จะออกมาสร้างผลงานอันยอดเยี่ยม และจะสามารถคว้ารางวัลและทุบสถิติของปี สองพันยี่สิบสาม ได้หรือไม่ มารอติดตามและลุ้นไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ